ก่อนนะ
อืม
อย่างนี้แหละ พี่โกศลแกขำอยู่
เนี่ยไปแน่นอนเนี่ย
เออ อย่างนี้แหละอย่างนี้ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ถูกแล้ว นี่แหละ นี่แหละ ตัวนี้แหละ เออ มันต้องเป็นแบบนี้
อืม
นี่แหละ พี่โกศลมันจะมีโฆษณาเข้านะ พี่โกศลแกบอกทำไมของพี่ ของน้องไก่มันเป็นแบบนี้
มันต้องเป็นแบบนี้
แล้วก็ไปตั้งค่า
มันจะมีโฆษณาเข้านะ พี่โกศลแกบอกทำไมของพี่ ของน้องไก่มันเป็นแบบนี้
นี่แหละแบบนี้แหละ แล้วก็อ่านเครื่องนี้
ตั้งค่า พี่โกศลแกบอกทำไมของพี่
เนี่ยลองตั้งเองไหม เดี๋ยวกดไลค์ใหม่
ลองลองลอง
นี่แหละแบบนี้
อืม
แล้วก็อ่านเครื่องนี้
ไปก่อนนะคะ ปิดไลฟ์ไงแม่
สวัสดีค่ะ
ปิดไลฟ์ไง
ปิดไลฟ์เหรอ
Stop
อ๋อเขาให้ไลฟ์สดแล้วไปตั้งค่าเอาใช่ไหมลองใช่ไหม
ปิดไลฟ์ไงแม่ ให้แม่ลองตั้งไง ปิดก่อน
อ่า ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ ทดลองค่ะ ทดลองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้งค่าเอาใช่ไหมลองใช่ไหม
ให้แม่ลองตั้งไง ปิดก่อน
อ่า